สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำคุกกี้เนยสดสอดไส้สับปะรดกันครับ สำหรับคุกกี้จะแบ่งชนิดของวัตถุดิบเป็นสองประเภทครับ ชนิดที่มีไขมันเป็นส่วนผสมหลักและชนิดที่มีไข่เป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งวันนี้เราจะทำชนิดที่มีไขมันเป็นส่วนผสมหลักนั่นก็คือคุกกี้เนยสดสอดไส้สับปะรดครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำกันครับ สำหรับอุปกรณ์ในการทำคุกกี้ก็จะมีเครื่องตีอเนกประสงค์ โถตี หัวใบไม้หรือหัวพายนะครับสำหรับตีเนย ตีแป้ง ถ้วยสำหรับตวงวัตถุดิบมาพักไว้ครับ อ่างผสมสำหรับ ตวงแป้งหรือไอซิ่งมาพักไว้ ที่ร่อนแป้ง พายพลาสติกหรือพายยางสำหรับคนนะครับ ไม้คลองแคลงสำหรับคลึงแป้งให้เกิดเป็นลวดลายครับ ที่ตัดแป้ง ช้อนตวง ถาดเล็ก สำหรับปั้นไส้มาพักไว้ครับ ตาชั่งสำหรับชั่งแป้งชั่งเนยครับ ถาดสำหรับอบคุกกี้หรืออบขนม สุดท้ายคือตะแกรงสำหรับ นำคุกกี้มาพักไว้ ครับ ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ แป้งสาลี หรือแป้งเค้กห้าร้อยกรัม ผงฟู หนึ่งช้อนชาครึ่ง นมผงยี่สิบห้ากรัม น้ำตาลไอซิ่งสองร้อยกรัม ไข่ไก่หนึ่งฟองห้าสิบกรัมไข่ไก่เบอร์สอง เนยสดเค็มสามร้อยกรัม และ สับปะรดกวนห้าร้อยกรัม ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมไส้นะครับก็คือนำไส้สับปะรดมาปั้นนะครับ ก้อนละเจ็ดกรัม เราก็จะมาคลึงให้เป็นลักษณะทรงรีนะครับ ทรงรีลักษณะนี้ ปั้นจนหมดห้าร้อยกรัมแล้วถึงจะ ไปทำส่วนผสมของแป้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาร่อนแป้งนะครับร่อนแป้งร่อนผงฟูแล้วก็นมผงรวมกันนะครับแล้วพักไว้ ตัวนะครับไม่ให้เป็นก้อนแป้งจะได้ไม่เป็นก้อน ร่อนผงฟู มาร่อนไอซิ่งนะครับ ร่อนน้ำตาลไอซิ่ง เพื่อให้ไม่จับตัวเป็นก้อน แล้วพักไว้ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาเนยใส่โถตีอเนกประสงค์นะครับ ตีด้วยหัวตีใบไม้นะครับหรือหัวตีพายจนเนยอ่อนตัว ตีด้วยความเร็วปานกลาง หลังจากที่ตีเนยให้อ่อนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใส่ไอซิ่งลงไป ตีต่อด้วยความเร็วเกียร์ต่ำและถึงปานกลางนะครับเพื่อให้ไอซิ่งเข้ากับเนยนะครับ หลังจากที่เราตีไอซิ่งกับเนยแล้วเราก็จะใช้ พาย ตัดล่อมนะครับพายแซะด้านข้างเข้าไปเพื่อที่จะให้ ตีได้ถึงนะครับ ตีให้เนยมีลักษณะฟูเล็กน้อยนะครับเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป ใช้ระดับตีความเร็วปานกลางครับ ตีให้ไข่เข้ากับเนยเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่แป้ง ผงฟู นมผงที่เราร่อนรวมกันไว้ จากนั้นเราก็จะตีด้วยความเร็วเกียร์ต่ำ ไล่เข้ามาหาถึงปานกลางนะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งฟุ้งขึ้นมานะ กับแป้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาออกจากโถนะครับ เพื่อที่จะนำไปขึ้นรูปนะครับ ถ้ายังไม่เข้ากันดีเราอาจจะเอาพายตะล่อมอีกรอบ ให้เข้ากัน เนื้อคุกกี้จะมีลักษณะออกร่วนนิดๆนะครับ แต่สามารถปั้นได้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ คือไม่แฉะจนเกินไป ข้อควรระวังเวลาเราตีเนยอย่าตีนานเกินไป ถ้าตีนานเกินไปเนยก็จะเหลว คุกกี้เราก็จะแฉะนะครับ หลังจากที่เราตีแป้งคุกกี้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเตรียมการขึ้นรูปและนำใส่ถาดไปอบนะครับ แต่ก่อนที่จะขึ้นรูปเราต้องเอาเนยขาวทาถาดสำหรับอบก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้คุกกี้ติดเวลาอบเสร็จครับ ทาเนยขาวบางๆไปทั่วถาดเลยนะครับ ทั่วถาดเรียบร้อยครับ เราก็จะ ไปปั้นคุกกี้กันครับ จะแบ่งแป้งก้อนละหนึ่งร้อยกรัมแล้วมาแบ่งสิบลูกนะครับ เท่ากับก้อนละสิบกรัมนะครับ พอแบ่งร้อยกรัมเราก็จะมาคลึงออกเป็นแท่งนะครับ เพื่อที่จะให้ตัดแบ่งง่ายนะครับ คลึงออกเป็นเส้นเท่าๆกัน ก็แบ่งนะแบ่งสิบ ลักษณะนี้นะ ก็จะนำเอาแป้งมาแผ่แล้วก็มาห่อไส้ เอาไส้วาง เราจะห่อให้ลักษณะตาม รูปร่างของไส้นะครับ คลึงให้เนียนนะครับ ให้แป้งเนียนลักษณะนี้เป็นทรงของไส้ จากนั้นเราก็จะเอาไม้คลองแคลงมาคลึงให้เป็นลวดเกิดลายนะครับ ความยาวของตัวคุกกี้จะความกว้างเท่ากับหน้าไม้นะครับ ความยาว จากนั้นเราก็จะมาวางบนถาดสำหรับอบครับ ห่อและทำลายลวดลายเหมือนเดิมนะครับ จนหมดนะครับ สามารถคลึงได้หลายรอบครับ จนกว่าจะเกิดลายสวย หลังจากที่เราขึ้นรูปคุกกี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นมีลายคล้ายๆตัวหนอนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา อบเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีหรือจนกว่าจะสุกครับ ครูใช้เป็นเตาอบไฟฟ้า โดยตั้งอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนไฟล่างแยกกันนะครับ ใช้จะตั้งเวลา ยี่สิบ นาทีก่อน เราจะอบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือจนกว่าจะสุกนะครับ ตอนนี้ครูวอร์มเตาไว้แล้ว ห้า นาที ครูก็จะเปิดเตาเข้าเตาอบ เจ้าคุกกี้เข้าเตาอบได้เลยครับ หลังจากที่เราอบมา ยี่สิบห้า นาทีนะครับ คุกกี้ของเราก็สุกแล้วครับ จะเป็นสีลักษณะอย่างนี้ครับ สีออกเหลืองนวลๆนิดๆครับ ไม่เข้มมากนะครับ คุกกี้ของเรา หลังจากที่เอาคุกกี้ออกจากเตาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะแซะใส่ตะแกรงไว้ให้คุกกี้เราเย็นนะครับ พักไว้ให้เย็นแล้วถึงจะมาใส่บรรจุภัณฑ์นะครับ ก็ควรระวังนะครับ อบมาเสร็จแล้วเราต้องแซะขึ้นบนตะแกรงเลยนะครับ ไม่งั้นความร้อนจะอยู่ที่ถาดอยู่ก้นคุกกี้เราก็จะสีเข้มไม่น่ารับประทานนะครับ หลังจากที่เราพักคุกกี้ให้เย็นสนิทแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบรรจุภัณฑ์กันครับ ครูจะใส่ถุงสำหรับใส่คุกกี้หรือชีสทาร์ตนะครับ ครูก็จะใส่ถุงละสอง สองชิ้นนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ แบบข้างใน ก็จะปิด เราก็จะใช้ เครื่องซีลนะครับ ด้วยความร้อน เราจะหนีบ เว้นตัวปากถุงไว้นิดหน่อยครับ เพื่อความสวยงาม จะหนีบ หนีบประมาณ สามสิบ วิครับ ให้ถุงปิดกันสนิท เรียบร้อย มันก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้ ตอนนี้คุกกี้ของเราก็อยู่ในแพ็กเกจสวยงามแล้วนะครับ เราจะใส่ถุงลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่สะดวกในการจำหน่ายและในการ บริโภคนะครับ เราก็จะมาใส่กล่องในนี้ด้วยเพื่อเพิ่มมูลค่าของตัวคุกกี้สอดไส้สับปะรดครับ การคิดต้นทุนและราคาจำหน่ายต่อหนึ่งสูตร ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท ราคาขายกิโลกรัมละ สามร้อย บาท จะได้กำไรอยู่ที่ สี่ร้อยสิบแปด บาทต่อหนึ่งสูตรครับ นักเรียนสามารถไปลองฝึกทำกันได้ครับ